สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผู้เชี่ยวชาญรถไฟทุกท่านนะครับ ที่ตรงหน้าเราก็เป็นขบวนรถเร็วที่ 136 นะ จากอุบลราชธานีไปทางกรุงเทพนะผม ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะไปดูหน้ารถจักรก่อนว่าเป็นหมายเลขอะไรนะ <laughs> สรุปนะ Alsthom เครื่องยนต์ pure stick หมายเลข 4218 นะผม รถจักรคันนี้ก็เป็นรถจักรตำนานแห่งลุ่มแม่น้ำยมนะ ตอนนี้ก็จอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี Samsen อยู่นะ ตอนนี้ก็รออีกสักครู่นะเดี๋ยวออก เดี๋ยวมาฟังเสียงหวีดกันนะ ว้าว สุดยอดเลยนะ เสียงหวีดโอ้ก็อย่าหาทำนะ มาถ่ายรถไฟหน้ารถจักรเนี่ย หวีดมันเสียงมันดังนะเสียงมันตกใจนะ นี่นะตำนานแห่งลุ่มแม่น้ำยมที่แท้จริงนะ สวัสดีครับผม <laughs> ก็มี พี่พอขอรอนะ ทักทายผมด้วยนะผมก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ <laughs> ไปแล้วนะผม ปิดท้ายด้วยรถบชท เร่งเครื่องไปแล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ ก็ฝากช่องผมด้วยนะครับ Samsen station ของรถไฟแล้วก็ฝากไปกดติดตาม และกดไลค์นะ ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ